วันนี้คุณรตีพาเข้าครัวนะคะ มีแม่ครัวสั่งตรงมาจากขอนแก่นค่ะ นี่ยังหน้าสดอยู่ทั้งสองสาวนะคะ <laughs> วันนี้เราจะทำอะไรคะ
ราดหน้าค่ะ
ทำราดหน้านะคะ ตอนนี้ทำอะไรก่อน
ผัดเส้นให้สุกก่อนค่ะ
ผัดเส้นก่อน ตอนนี้เส้นใหญ่นะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนผัดเส้นค่ะ ผัดแล้วใส่อะไรบ้างคะ ตอนผัดเส้น
ใส่ซีอิ๊วดำแล้วก็ใส่ซอสนิดหน่อยค่ะ
อ่า ใส่ซีอิ๊วดำคือผัดให้เป็นสีสัน ผัดให้สุก
ค่ะ
แล้วก็ให้เป็นสีสันเดี๋ยว
หลังจากนั้นค่อยทำน้ำซุปค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เป็นขั้นตอนผัดเส้นก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะคะ ตอนที่จะใส่ซอส เติมซอส เปลี่ยนสีสันของเส้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้เราใส่ซอสฝาเขียวนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เติมสีนิดหน่อย เรียบร้อยเหรอคะ ซีอิ๊วขาวอะไรใส่ไหมคะ
ไม่ใส่
หรือซีอิ๊วสี พอดีเราไม่มีซีอิ๊วดำไม่มีซีอิ๊วหวาน
ค่ะ ก็ใส่
เราก็เลยใส่แต่ซอสฝาเขียวนิดหน่อยค่ะ เนี่ยก็จะได้สีประมาณเนี้ย นะคะ ทำแบบเครื่องปรุงตามมีตามเกิดค่ะ <laughs> เพราะว่าบ้านคุณรตีเนี่ยทำอาหาร เอ่อ ตามสิ่งที่มีนะคะ เดี๋ยวรอชม แต่รับรอง อาจจะอร่อย <laughs> อ๋อ
ของ
เอาทำเป็นก้อนๆเลยเหรอคะ ตอนนี้มันได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ทำเนี่ยสีสันกำลังดี เหมือนเหมือนเส้นจะกรอบๆนิดหน่อยใช่ไหมคะ ก็เอาออกมาเตรียมไว้เลยค่ะ อย่างเงี้ย เทียบกันดู ในจานนั้นเส้นยังไม่ได้ผัดค่ะ แต่จานนี้เส้นผัดแล้ว แล้วก็ทำเป็นก้อนๆแล้วค่ะ ยังไงก็บังคับให้กินหนึ่งก้อนนี่ละค่ะ ต่อหนึ่งครั้ง นะคะ
เรียบร้อยค่ะ
ทีนี้ เดี๋ยวเรารอดูขั้นตอนต่อไปนะคะ
ยาย
ว่าจะเป็นยังไง วันนี้เราจะทำ ราดหน้าแบบผัดเส้นไข่ไข่นะคะ ขั้นตอนแรกแล้วก็ เหมือนกับทอดไข่หรือว่าตีไข่ให้แตกก่อน ประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ อ๋อ คือเอาเส้น เอาเส้นที่เรายังไม่ผัดนะคะ อ๋อ วันนี้เราจะทำสองเวอร์ชันใช่ไหม อ๋อ จะมีทั้งประเภท เอ่อ เส้นที่ผัดใส่ไข่ แล้วก็เส้นแบบผัดทอดกรอบแบบนี้นะคะ อ๋อ ทำสองอย่าง มีสอง สองช้อยให้เลือก สำหรับเส้นนะคะ นี่คือประเภทเส้นที่ผัดใส่ไข่ค่ะ ก็ใส่ซอสเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใส่ซอสฝาเขียวลงไปนะคะ อ๋อ นี่คือ หนึ่งจาน หรือหนึ่ง หนึ่งคน หรือถ้าไม่พอก็เติมค่ะ นี
มันก็จะประมาณนี้นะ
่ ก็จะประมาณนี้นะคะ
ถ้ามีซีอิ๊วดำมันก็จะสวย
อ๋อ ถ้ามีซีอิ๊วดำสีมันก็จะ จะดำกว่านี้นิดหน่อย ก็จะคล้ำ
ใช่
ก็จะดูสวยขึ้น เพิ่มสีสันนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ ตักใส่จานเลยค่ะ ตอนนี้เส้นพร้อมนะคะ เส้นอันนี้คือแบบใส่ไข่ อันนี้คือแบบไม่ใส่ไข่ จานนี้คือเส้นที่ยังไม่ผัด ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนการทำน้ำซุปค่ะ หมูนี่เราหมักไว้แล้วใช่ไหมคะแม่แมม
ใช่แล้ว
หมูหมักไว้แล้ว ใช้อะไรหมักบ้างคะ
ใช้ซอสค่ะ
เอ่อ ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พริกไทย
พริกไทยไม่มี
ไม่มีใช่ไหมคะ
ใส่ค่ะทีหลังก็ได้
อ๋อ พริกไทยไม่ได้ใส่ พริกไทยไม่ได้ใส่
ใส่ไข่ด้วยค่ะ
อ๋อ หมักใส่ไข่ ใส่ซอสนะคะซีอิ๊วขาว
อ่า
ผงปรุงรสใส่ไหมคะ ตอนหมัก
ใส่ค่ะถ้าใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ใส่
ใส่ด้วย ใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ อ่า พอน้ำเดือดแล้ว เอาหมูลงค่ะ นะคะ นี่ค่ะ อย่าเพิ่งคนนะคะ ตอนนี้รอให้หมูสุกนิดหน่อย แล้วค่อยคน หลังจากที่เราใส่หมูลงไปในน้ำซุปที่เดือดๆแล้วนะคะ ก็ใส่อะไรลงไปคะแม่แหม่ม
ก็จะเป็น
ใส่ผัก
เราก็จะผักแล้วก็แป้ง
ผักต่างๆ แล้วก็แป้งนะคะ ที่ทำให้น้ำข้น อันนี้คือน้ำราดหน้าค่ะ โอ้ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะได้ชิมกัน อันนี้คือ เนี่ยแป้งนะคะ ที่เราใส่ลงไปในน้ำซุป แล้วก็ปรุงรสตามชอบนะคะ ก็จะมี ซีอิ๊วขาวนะคะ มีซอสฝาเขียว มีน้ำปลา มีผงปรุงรส เติมเข้าไปถ้าใครชอบ
น้ำน้ำปลาไม่ต้องใส่
น้ำปลาไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ บางคนไม่ชอบน้ำปลา นะคะ อันนี้ โอ้ น่าทานมาก แต่ผักสีเขียวเรายังไม่ใส่
เดี๋ยว
เหลือคะน้านะคะ ตอนนี้ใส่ผักที่มันเปื่อยยากไปก่อน ใส่ผักที่สุกยากไปก่อน
เอานะเอานั่นมาใส่เอาแป้งแป้งมาใส่เลย
นะคะ
เดี๋ยวมาใส่
เดี๋ยวเติม เติมแป้งนะคะ
ผสมแป้งข้าวโพดไปไหม
อืม
ไปก็ได้
เติมน้ำแป้งลงไปเลยค่ะ
เพราะว่าเรา
เติมน้ำแป้งลงไปนะคะ คือให้น้ำซุปมันข้น นิดหน่อย คนคนคน
พอแล้วล่ะ
เนี่ย หลังจากเดือดแล้วเราก็จะใส่เราเอ่อผัก หลังจากที่คิดว่าผักพวกนี้สุกแล้วเราก็ ใส่คะน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เสร็จ เดี๋ยวรอดูค่ะ
ถ้ามีเต้าเจี้ยวก็เหยาะเต้าเจี้ยวก็ได
อ๋อถ้าบ้านไหนมีเต้าเจี้ยวก็เหยาะเต้าเจี้ยวลงไปนะคะ
้ เต้าเจี้ยวแล้วก็ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำน้ำมันก็จะสีเข้มกว่านี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะหอมเต้าเจี้ยวด้วยแต่ ครัวบ้านคุณรตีไม่มีค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
นะคะก็เลยไม่ได้ใส่
ปวดเป็นอย่างเลยจ้ะซ้ำ
ใส่เท่าที่มี <laughs> ขั้นตอนนี้คือใส่ผักลงไปค่ะ ใส่คะน้าลงไปนะคะโอ้แล้วสีก็จะสวยค่ะ เห็นไหมคะ สีสันสวยงาม
มักผักบ่สันบ่มักก็อย่าใส่หลาย
เออถ้าชอบผักเยอะก็ใส่เยอะ ใส่อีกนิดหน่อยก็ได้ตุ๋ยใส่ลงไปค่ะ
แค่นี้ก็ได้
เนี่ยพอละ นี่นะคะตอนนี้ปิดเตาแล้วค่ะเพราะว่าเตายังร้อนอยู่ ก็ให้ความร้อนที่เขามีอยู่ในตัวเขา ทำให้มันร้อนไปเรื่อยๆแล้วผักก็จะได้สีเขียวอย่างเนี้ยจะได้ดูน่าทานนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยในกระบวนการทำน้ำซุปราดหน้านะคะ สูตรแม่แหม่มค่ะ สั่งตรงจากขอนแก่น นี่คือราดหน้านะคะที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่แผนกชิมค่ะ พี่มาชาชิมเป็นยังไงบ้างคะพี่ชา
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
กลมกล่อม
กลมกล่อม <laughs> นี่หนูได้ปรุงไหมคะ
หนูไม่ได้ปรุงเลยค่ะ
ไม่ได้ปรุงเลยใช่ไหมคะคือเอาเส้นใส่แล้วก็เอาน้ำซุปใส่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ราดหน้าลงไปเลย ไม่ได้ปรุงเลยนะคะ
ใครชอบปรุงก็ปรุง
โอ้ พูดให้พูดให้เชฟแม่แหม่มดีใจนะคะ
หมูนุ่ม
นี่ หมูนุ่มๆนี่น้ำซุปกลมกล่อมใช่ไหมคะ
ๆค่ะ
เส้นเป็นไงคะ เส้นก็เหนียวนุ่ม
เส้นก็เหนียวนุ่ม
โอ้ นี่นี่นี่ค่ะ นี่ราดหน้า ฝีมือกุ๊กแม่แหม่มแล้วก็กุ๊กแม่ตุ๋ย <laughs> ทำช่วยกันสองคนนะคะ อร่อยอร่อยอร่อยค่ะ